คิดบอกตอนนี้ซอยบางเมฆขาวเป็นบ่ฮะ
ค่ะ
ไอ้บางบ่อบ่ครับยังไง
บ่ซอยบางเมฆขาว จ้ะซอยบางเมฆขาวเนี่ยเลาะ เอ้ กับลุงเลี้ยงเยียงๆกับลุงเลี้ยงนะจ้ะ
อ๋อซับรุ่งเรืองเนาะหมู่บ้านซับรุ่งเรืองแม่นบ่
จ้ะมันมันจะเยียงเยียงกัน กับลุงเลี้ยงอยู่ฝั่งทั้งนั้นฝั่งทั้ง
อ๋อพี่สาวพี่ชื่ออะไรเกาะพี่ยังเกาะ ผมจำชื่อไม่ได้
พี่พัดนะจ้ะพี่พัดเลยจ้ะ
ที่ผมไปส่งเมื่อนั้นที่ว่าเป็นตาเป็นยังเกาะ
เออ หมอว่าเล่นตาบวมจ้ะ
เออตอนนี้มันดีขึ้นหรือยังครับตอนนี้
มันก็แค่สู่แสงแดดได้
ให้อมเอานะครับได้อมเอาอยู่บ่อมละลายในปาก
จ้ะอยากเละ จ้ะอมละลายในปาก
อืมเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับเอาสองกระปุกเนาะ
จ้ะราคาเท่าเก่าป่ะจ้ะ
ครับผมครับครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเจอกันครับผมแรงๆหน่อยจักหน่อยเนาะประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆนะครับน่าจะฮอดเนาะ
จ้ะเดี๋ยวจะโทรเข้ามาอีกเทื่อนึงก็จ้ะ
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีครับผม
ป้าที่ย้าย คือว่าป้าที่ย้ายไปสามโคกก็
ได้ยินบ่ป้านี่
เงินป้า จ้าเราป้าที่สั่งยาไปสามตอนอยู่สามโคกป้าที่สั่งยาได้ได้บ่ลาไปไปไปส่งได้บ่
ตอนนี้อยู่สามโคกบ่ตอนนี้
พรุ่งนี้จ้าพรุ่งนี้ไปสามโคกจ้า
เอาบ่เอามื้อนี้บ่ซะอย่าเอามื้อนี้ตัว
ไม่มันกระตักยังบ่ออกไงสังตาออกมือวันไหนวันวันวันไหนที่ห้าน่ะจ้า
อ๋ออ๋อตาออกวันที่ห้าผู้บ่ ได้ครับไปได้ไปได้
จ้า ไปได้บ่
กินดีอยู่บ่เอาถามก่อนกินดีอยู่บ่
แฟนก็ว่าก็กินดีอยู่แล้วก็เห็น เห็นลังเห็นเห็นขึ้นมาชัดชัดชัดคันแล้วล่ะแกว่า
อืม กินไปสามสิบเม็ดอันนั้นตาแจ้งตาใสขึ้นแล้วบ่
หกสิบเมตรละจ้ะ
หกสิบเม็ดแล้วเนาะ
สองกระปุกแล้วจ้ะจ้ะ
สองกระปุกแล้วตาแจ้งตาใสดีขึ้นอยู่เนาะประทับใจในสินค้าไอแค่สับเจียวอยู่แม่นบ่
จ้ะ
ตอนนี้อยู่วัดลาดหวายวันที่ย้ายไปสามโคกลพบุรีผู้บ่
บ่ใช่ลพบุรีจ้ะปทุมธานีจ้ะ
สามโคก อ๋อปทุมธานีย้ายไปประจำการอยู่พุ่น
จ้า
คุณแม่ก็ย้ายไปนั่มบ่
จ้าคุณแม่ก็ย้ายไปนำ
ได้ครับได้ได้สั่งได้คือกัน
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็ว่าสั่งเมื่อนี้ปุ๊บมืออื่นก็สิได้เลยครับของแบบนี้นะ
เดี๋ยว จ้าจ้าเออยังไงเดี๋ยว ต่อมาเอาเงินออกกับป้าที่ที่โทรมาสั่งที่เทียนึงเด้อ
วันที่ห้าผู้บ่
จ้า
หมายเลขบัญชีผมมาโอนเงินให้ผมปุ๊บผมก็ส่งให้เลยครับโอนให้มื่อนี้ปุ๊บมือก็สิได้ของเลยนะผมส่งไปแบบนี้เลยอย่างผมส่งไปทางหนองจอกอ่ะส่งมื่อนี้ปุ๊บมือเขาก็ได้สินค้าเลยนะปทุมธานีนี่ใกล้ๆก็ส่งได้อยู่สามโคก
อ๋อ จ้าจ้าเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวป้าจะโทรมาถามอีกทีนึงเด้อจ้า
ครับสามารถส่งได้ตลอดทั่วประเทศต่างประเทศผมก็ส่งไปคือกันนะครับ
จ้าจ้าจ้า
เติมมาก็ได้
เออสงสัยไงก็เลยโทรมาถามเบิ่งว่าที่ได้บ่ว่าจังได๋
คุ้มค่าเงินอยู่เนาะซื้อไปกินนี่เนาะ
จ้าจ้าคุ้มค่าอยู่
ตาแจ้งตาสายตาเพิ่นเป็นยังก็คุณพ่อเพิ่นน่ะ
เธอเพิ่น ตอนแรกเพิ่นก็ตาแบบตามันลายๆมัวๆก็คันนั่นไงนั่นน่ะจ้ะ มองบ่ค่อยเห็นจังซี่แหละ
บ่บอดกลางคืนอยู่บ่ตาบอดกลางคืนอยู่บ่คือจังได
จ้ะ กลางวันจ้ะ แต่แต่ตอนสองคืนคืนนี่มันก็เห็น เห็นเห็นก็ดีอยู่แต่ว่ากลางวันน่ะมันลายๆจ้ะ
อ๋อวันนี้กินไอแค่สับเจลเข้าไปแล้วมันดีขึ้นแล้วแม่นบ่
จ้ามันดีขึ้นแล้วจ้ะ
อืมดีขึ้นเรื่อยๆเนาะกินเข้าไปอยู่ประมาณหกสิบเม็ดเนาะตอนนี้เนาะ
จ้ะ จ้าจ้าหกหกสิบมิลแล้วจ้ะ
เห็นหน้าเมียชัดเจนอยู่บ่ถามเล่าอยู่บ่
<laughs> เห็นหน้าลูกหน้าหน้าหลานชัดทันแล้วล่ะจ้ะ
โอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำของแท้แน่นอนระวังของปลอมนะครับตอนนี้ของปลอมหลายนะตอนนี้
จ้า
ระวัง
จ้าจ้า
ของแท้ต้องซื้อที่ดีเจเจิดจ้าพารวยเท่านั้น
<laughs> จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้าจ้าแค่นี้เลยจ้าสวัสดีจ้า
ครับครับ